ป้าไปเจอคุณทัศนัยมา ป้าก็ต้องรู้สิว่าเขาทำอะไรกับสีอะ
คุณทัศนัยก็แค่เมา
ไม่จริง ที่สียอมไปที่นั่นเพราะสีคิดว่ามีป้ากับคุณภูมิเรียงอยู่ที่นั่นสีถึงไป ป้ารู้ไหมว่าคุณทัศนัยเขา ไม่ได้
คุณสี
แล้วถ้าสีหนีออกมาไม่ได้อะมันจะเกิดอะไรขึ้น
ป้าขอโทษแล้วกัน ป้าไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นป้ารีบแล้วนะ ดีนะที่หนูสีไม่บอกเรื่องนี้กับพ่อ
ที่สีไม่บอกพ่อสีไม่อยากให้พ่อไม่สบายใจไง ตอนนี้ป้าไม่ได้เป็นห่วงสีเลยเหรอ แล้วเรื่องนี้ แม่เขาก็ต้องรู้เห็นด้วยไม่งั้นป่านนี้เขาต้องคงมาขอโทษสีแล้ว ไม่เข้าใจทำไมคนรวยถึงคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาหรอคิดว่าจะข่มขืนใครก็ได้งั้นหรอ แล้วนี่ป้าอย่าบอกนะว่าหลังจากเนี้ย ป้ายังหวังที่จะให้สีหาเงินจากคุณทัศนัยอีกอะ ทั้งที่เขาทำกับสีขนาดเนี้ย
จะต้องให้ฉันบอกเธอกี่ครั้งว่าคนแบบเธอไม่มีสิทธิ์ คนจนแบบเธอไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นเธอเข้าใจไหมเนี่ยฮะ
แล้วไง แล้วป้าก็จะให้สีนอนกับเขา เพื่อแค่เอาเงินเขาเหรอ หรอ
แล้วถ้าเกิดเธอไม่โอเคกับวิธีนี้ เธอโอเคกับวิธีไหนฮะไหนบอกฉันสิ ถ้าอย่าลืมนะพ่อเธอติดหนี้ฉันอยู่ ฉันหมดเงินกับเธอไปเยอะมากแล้วนะ เธอจะทำไงก็ได้ ให้หาเงินมาให้พวกเราให้มากที่สุด และฉันจะบอกเธออีกอย่างนะเรื่องที่เกิดขึ้นคืนนี้ถ้ามีใครรู้เรื่องและมีปัญหาวุ่นวายตามมา ฉันจะไม่ช่วยอะไรเธออีกเลย แต่เธอต้องหาเงินทั้งหมดใช้หนี้ฉันให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
เป็นยังไงบ้างล่ะ
ค่ะคุณบุญเรียง รู้จักเคลียร์กับหนูสิเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาไม่ติดใจอะไรเลยค่ะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะคุณบุญเรียง
เหรอ แต่เขาก็คงต้องโกรธทัศนัยไปสักพักละมั้ง แต่เดี๋ยวก็คงหาย ผู้หญิงแบบนั้น เงินสำคัญกว่าทุกอย่างอยู่แล้ว ฉันฝากคุณรุจาด้วยก็แล้วกัน เพราะฉันไม่อยากให้หนูสิไปยุ่งกับผู้ชายคนไหนทั้งนั้น นอกจากลูกชายฉัน ถ้าฝั่งคุณรุจาไม่มีปัญหาอะไร ข้อตกลงของเราก็ตามเดิม
ค่ะคุณบุญเรียง รับรองไม่มีปัญหาแล้วค่ะ เดี๋ยวรุจาจัดการให้เองค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะไว้คุยกันใหม่ค่ะ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่